สวัสดีค่ะ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube จูนสตอรี่นะคะ ตอนนี้ก็มาเที่ยวข้างทะเลค่ะทะเลยอซูเกาหลีใต้ค่ะ ตอนอากาศตอนเช้าวันนี้ก็อากาศกำลังดีเลยค่ะ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แต่ก็หนาวนะคะ ก็มันก็กำลังพอดีพอดี เดินเดินเดินเล่นค่ะ ดูบรรยากาศ ทะเลสวยมากค่ะ สีครามเชียวสวยสวยสวย ประเทศเกาหลีนี่เป็นประเทศที่น่าอยู่มากเลยนะคะ แบบ บ้านเมืองเขาเนาะอุดมสมบูรณ์มีทะเลมีภูเขา คืออุดมสมบูรณ์ทุกอย่างค่ะ ขนาดในเมืองยังมีภูเขานะคะ น่าอยู่มากค่ะ ก็วันนี้ตื่นเช้าหน่อยก็เลยมาเดินเที่ยวค่ะ ตอนนั้นก็เป็นกระเช้าไฟฟ้าค่ะ ก็ไม่ได้ไปไหนไกลเขาก็เดินบ้านอยู่ใกล้ทะเลเนาะก็จะมาแถวทะเลบ่อยๆค่ะ นี่ก็เสียว <laughs> เสียวมากเลยกลัวโทรศัพท์หลุดมือ สวยมากค่ะ สวยสวย ทะเลเขียว สีฟ้าสีเขียวสีครามเลย บรรยากาศดีมากค่ะ ถ้าใครได้มามีโอกาสมาเที่ยวเกาหลีมาเที่ยวยอซูนะคะ มีที่ยอซูนี่มีที่เที่ยวเยอะมากค่ะ น่าเที่ยว สวยๆ ก็ถ้าสมมติว่าไม่มีโคโรนาไม่มีโรคเลยเนาะไม่มีอะไรโควิดเนี่ยมันก็คงจะมีคนมาเที่ยวเยอะเนาะช่วงนี้ที่เกาหลีเนี่ยโรคระบาดมากเลยค่ะ แบบ ต่อวันนะคะแบบเช้าเช้าเดียวเนี่ย200กว่าคนแล้วค่ะ ตอนเช้าเนี่ยนะก็ไปไหนก็ใส่ผ้าปิดปากผ้าเม็ดปิดปากตลอดเลยค่ะ ก็วันนี้ก็แป๊บๆมาสั้นๆแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณคนที่จะเข้ามาดูย้อนหลังหรือว่าอะไรใน YouTube เนาะก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ อันยอง